วิธีทำให้คนรักแบบโลกเราตั้งปัญหาว่าทำอย่างไรเขาจึงจะรักเราแต่แบบพุทธวิธีท่านกลับปัญหาเสียใหม่ว่าทำอย่างไรเราจึงจะเป็นที่รักของเขา เรามาต่อกันนะครับวิธีทำให้คนรักสองแบบ น่าจะหมายถึงว่ามีอยู่สองวิธีนะครับ พูดอ้อมค้อมไปมากชักทำให้เรื่องวนเวียนไม่ว่าเรื่องอะไรทั้งนั้นถ้าเรื่องเล็กแต่ไปพูดให้มันมากมันก็วนจนได้เหมือนคนเดินอยู่ในบริเวณห้องเล็กๆแต่ต้องการเดินนานๆก็ต้องวนเวียนอยู่นั่นเองที่ข้าพเจ้าใช้คำว่าการทำคนให้เป็นมิตรหรือว่าการครองใจคนนั้นความมุ่งหมายที่แท้จริงก็คือการทำให้คนอื่นรักเรานั่นเองทำให้เขารักเราได้นั่นแหละเรียกว่าครองใจเขาได้และความรักนั้นจะเป็นพลังสำคัญยิ่งในการช่วยเหลือกันและกันเพราะคนเราลงได้รักกันแล้วไม่ต้องจ้างไม่ต้องวานก็ช่วยเหลือกันเองฉะนั้นการแสดงต่อไปในเรื่องนี้ข้าพเจ้าจะใช้คำว่าการทำให้คนรักแทนคำว่าการครองใจคนหรือการทำให้คนเป็นมิตรที่พูดพูดมาแล้วเพื่อให้เข้าใจง่ายเพราะคำว่ารักเป็นคำชาวบ้านฟังง่ายดี วิธีทำให้คนรักมีอยู่สองแบบด้วยกันข้าพเจ้าขอใช้คำที่ข้าพเจ้าชอบและเคยใช้ในปาฐกถาเรื่องอื่นๆแล้วคือแบบโลกวิธีกับแบบพุทธวิธีนะโลกวิธีก็คือแบบโลกนะพุทธวิธีก็คือแบบพุทธนะแบบพุทธในที่นี้เนี่ยความหมายเชิงลึกก็คือแบบผู้ตื่นรู้ นะครับคือลึกล้ำกว่าโลกนั่นเองเนาะ วิธีทำให้คนรักในแบบโลกคือวิธีที่ชาวบ้านนิยมใช้กันมากใช้วิธีบังคับคือบังคับคนอื่นให้มารักตัวที่ว่าบังคับในที่นี้หมายความว่าเอาใจหรือเจตนาเข้าไปบังคับอยากให้แต่เขารักถ้าเขาไม่รักก็พานหาว่าเขาเป็นคนไม่ดีคนอะไรไม่รู้จักรัก เจตนาที่จะสร้างความรักนั้นเป็นเจตนาที่พุ่งไปหาคนอื่นฝ่ายเดียวแล้วก็เลยคิดแก้ที่คนอื่นเมียไม่รักก็คิดแต่ว่าเมียไม่ดีผัวไม่รักก็คิดแต่ว่าผัวเหลวไหลทำงานทำการเจ้านายไม่โปรดก็พานหาว่าเจ้านายใช้ไม่ได้หนักเข้าแทนที่จะแก้ที่ตัวเองก็เลยคิดหาทางจะปรับปรุงนายจะต้องฟ้องนายบ้างล่ะจะต้องหาทางย้ายนายบ้างล่ะเลยไปกันใหญ่การที่ไปจัดคนอื่นให้มารักเราอย่างนี้เรียกว่าแบบโลกหรือโลกวิธี ทีนี้แบบพุทธวิธีไม่ใช่อย่างนั้นคือแทนที่จะเข้าไปจัดที่คนอื่นหรือทำให้คนอื่นมารักเราแต่ให้ย้อนกลับเข้ามาจัดที่ตัวเราเองหมายถึงจัดการที่ตัวเราเองนะครับคือทำตัวเราให้เป็นคนน่ารักถือหลักใหญ่ว่าถ้าตัวเราน่ารักคนอื่นเขาก็รักแต่ถ้าตัวเราไม่น่ารักคนอื่นก็ไม่รักเท่านั้นเอง ท่านผู้ฟังลองนึกสมมุติดูง่ายๆว่าเวลานี้ท่านกำลังยืนอยู่ต่อหน้ากระจกเงาบานใหญ่มองดูที่กระจกเงาถ้าท่านอยากเห็นเงาในกระจกยิ้มท่านจะจัดที่ไหนจะเอาปืนขู่แล้วบอกว่าเงา มึงยิ้มถ้าไม่ยิ้มพ่อยิงตายห่าเดี๋ยวนี้เลยอย่างนี้เงาจะยิ้มหรือไม่เปล่าจ้างมันก็ไม่ยิ้มเมื่อท่านขู่เงาเงาก็จะขู่ท่านแล้วจะทำอย่างไรหรือจะนั่งลงกราบอ้อนวอนว่าเจ้าพระคุณเงากรุณายิ้มหน่อยเถิดอย่างนี้เงามันก็ไม่ยอมยิ้มแล้วจะทำอย่างไรเล่าเงาจึงจะยิ้มง่ายนิดเดียวเราก็ยิ้มเสียเองพอเรายิ้มเงามันก็ยิ้มกับเราโดยวิธีเดียวกันนี้ถ้าเราอยากจะเห็นเงาหน้านวลๆเราเอาแป้งไปผัดที่ไหนก็ต้องผัดที่หน้าเราหน้าเรานวลแล้วหน้าเงามันก็นวลตามไม่ต้องเสียเวลาไปผัดหน้าให้เงาในกระจกการทำให้คนรักแบบทางโลกที่ว่าไปจัดที่คนอื่นนั้นก็เหมือนกับการขู่หรือการอ้อนวอนให้เงายิ้มนั่นเองซึ่งเป็นวิธีที่ไม่มีทางสำเร็จส่วนแบบพุทธวิธีท่านให้ย้อนกลับมาแต่งที่ตัวเราเองคือทำตัวเรานี้ให้น่ารักแล้วคนอื่นเขาก็จะรักเราเองซึ่งตรงกับวิธีทำให้เงายิ้มโดยเรายิ้มเสียเองนั่นแหละวิธีทำให้คนรักแบบโลกเราตั้งปัญหาว่าทำอย่างไรเขาจึงจะรักเราแต่แบบพุทธวิธีท่านกลับปัญหาเสียใหม่ว่าทำอย่างไรเราจึงจะเป็นที่รักของเขา อ่าโอเคนะครับอันนี้นะน่าจะชอบนะครับเนาะก็เห็นภาพชัดเจนดีนะครับเป็นข้อแตกต่างระหว่างโลกวิธีหรือโลก วิธีโลกนะกับพุทธวิธีหรือวิธีพุทธนะวิธีพุทธวิธี วิธีของผู้ตื่นรู้นะครับ ก็ น่าจะเป็นประโยชน์นะครับผม อันนี้ก้มเขียนไว้ว่าอ่านถึงนี้แล้วนะครับจะได้ไปต่อนะอ่ะโอเคสำหรับ อี พี นี้หวังว่าจะชอบนะครับแล้วเรามาต่อกันนะเราค้างกันไว้ที่ว่าทำอย่างไรเราจึงจะเป็นที่รักของเขานะเดี๋ยวต่อไปจะเป็นเรื่องของเรื่องรักนี่แหละนะว่าเป็นยังไงนะครับอ่ะหวังว่าจะชอบนะครับเราพบกัน อี พี หน้าครับ